ตัวภาพยนตร์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับก็เห็นพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะขนาดนี้ผมก็ฝาก แรงของพี่ๆด้วยนะครับว่าฝากสุสานคนเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้คะ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้
โอ้โหก็ ใส่เต็มครับ เดือดมาก
ค่ะพี่นุ่นพี่นุ่นค่ะกับการรับบทเป็น อันนี้เพราะฉะนั้นคนในรอบ18 ปีคือภาพยนตร์ของพี่นุ่น
คือนุ่นไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา18 ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นละครดังนะช่องเจ็ดนะคะสุสานคนเป็นแต่ว่าเราได้ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกนะคะก็ การเล่าเรื่องของภาพยนตร์ก็จะไม่ได้เหมือนกับละครอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าทุกคนเข้าไปดูก็จะประทับใจแล้วก็ อีกอย่างที่ประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้ร่วมงานกัน ทั้งก้อย แก๊ปเขาก็เป็นคนแบบเขาก็สุดยอดฝีมือเหมือนกันแล้วเราก็ได้ติดตามผลงานของเขาแล้วเขาก็มี passion ในการแสดงในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะก็อยากจะให้ ฝากติดตามแหละฝากติดตามการทำงานของเราที่เราทุ่มเทกันมากเนี่ยค่ะแล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบด้วย
อย่างเมื่อสักครู่นี้พี่โอ๊ตบอกว่าเวอร์ชันนี้จะต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้นที่จะมาถึงต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้น รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะกดดันไหมคะ ดีใจไม่กดดันไม่กดดันดีที่เป็นเรา เพราะว่าจริงๆก็เป็นละครที่ดังมากๆตั้งแต่ต้นแล้วก็จะบอกคนอื่นว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยากรับเรื่องนี้คืออยากไปนอนอยู่ในโรงแก้ว
เราโลแก้ว
ใช่ใช่แบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้รับมรดกมาจากพี่แก้วไปเลย จากหลายๆเรื่องก็มีพี่แก้วที่บอกว่านุ่นเบรกพี่ก็เล่นนะ คุณก็บอกว่าพี่ความรู้ใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือพี่แก้วเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆแล้วถ้าเรามีโอกาสได้ เล่นละครพี่แก้วได้แสดงผลงานอะไรเนี่ย ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะ
มีชีล่า
คุณชีเป็นไงบ้างต้องเป็นคนไม่ดีแค่ไหน
ชั่วขนาดไหน
โอ้โห
ในเรื่อง
ก็อย่างที่โอ๊ตบอกไปนะว่าคนเวอร์ชันนี้ครับมันก็จะมีการปรับจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเดิมมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยการที่เป็นคนที่อยากจะแบบ ทำร้ายแต่อยากได้สมบัติอยากได้มรดกการเอาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านเลยแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความ ตัวชื่อเองก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ปกติก่อนแต่ว่าเราโดน สถานการณ์โดนสภาพสังคมโดนสิ่งต่างๆมันแบบค่อยๆกดทับเรามาเรื่อยแล้วเราก็ค่อยๆตัดสินใจว่าเราทำยังไงต่อไปแล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ก็ไม่รู้
เหมือนแกเล่นบทแนวนี้ดีนะ
ไม่เหมือน
แบบเรานิ่งๆแต่เล่นแบบแนว ม่วน
อยากรู้ว่าตัวจริงเป็นยังไงหรือเปล่า
แต่จริงๆจะบอกเลยว่าเขาแตกต่างจากในละครในภาพยนตร์มากๆจริงๆเขาแบบ family family
มาก
อะไรอย่าง ทุกคนต้อง love scene แค่ไหน
แซ่บ
ชอบมากคำถามแรกเลยแค่ไหน
เพราะว่าใน
คนอื่นถามแบบ
teaser ตัดมาไม่ผ่านวัดเลย
ไม่เอาเลยนะคะ
โอ้ไม่ผ่านวัดเลย love scene อย่างเดียวเลยเป็นยังไงบ้าง
แต่ที่ว่านักข่าวก็แซ่บไม่แพ้
ไม่แต่ว่าจริตจะก้านเราในเรื่องมัน
เออก็เป็นยังไงบ้างตอนเขาบีบมาว่ารถสุคนเวอร์ชันภาพยนตร์มันต้องขนาดไหน
คือหนูว่าความแซ่บเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือพี่โอ๊ตบอกก้อยเลยว่าเวอร์ชันเก่าตอนบอกแม่แม่ของคุณรับไปรถทุกคนไม่ได้ดูจะแบบตบตีกันหรอไปแยกเขาหรอแต่ว่าเรื่องเนี้ยรถทุกคนน่าสงสาร
ตรงไหน
ทำไมหน้าตาไม่เชื่อกันเลย จริงๆก็ว่าภาพยนตร์มันนำพาให้คนเข้าไปในจิตใจของคนเนี้ยว่าทำไมเขาถึงยอมเป็นที่สองทำไมยอมผิดศีลธรรมคือไม่ได้หาความชอบธรรมให้นะทุกคนจะเห็นแต่ว่าเข้าไปล้วงความรู้สึกแล้วก็ลองดูว่าคนนี้จุดจบมันจะเป็นยังไงถ้าเลือกทาง
แสดงว่ามันต่างกับเวอร์ชันละครเพราะเวอร์ชันละครรู้สึกคนจะต้องวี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 ตลอดเวลาต้องแย่ง
เท่าที่ทราบคือน่าจะตีความอีกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ที่ถามถึงเคสนี้เป็นยังไงบ้างครับสามคนนี้
เรียกว่า perfect ไหมน่าจะคือถ้าเกิด ไม่ได้เรื่องสามคนนี้แล้วตอนนี้ก็ ผมว่ามันเหมือนแบบ ฟันเฟืองมันจะหายไปตัวนึงแล้วเรื่องนี้เราขับเคลื่อนไปไม่ได้ครับตอนนี้พอแม่สามคนนี้ลงตัวก็คงที่อยู่ในการถ่ายทำเนี่ยผมรู้แบบมันสบายใจครับทุกคน professional ทุกคนแบบ เข้าใจในตัวละครแต่ละตัวไปหมดเลยจนผมอ่ะเรียกว่าผมทำงานง่ายเลยแล้ว มีทุกคนที่แบบทำงานมาช่วยแล้วก็ professional อยู่แล้ว
จริงๆกดดันไหมเพราะว่าคนดูคำว่าสุสานคนเป็นมาตั้งนานแล้วพอรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงตรงนี้เรามีเปลี่ยนใจไหมหรือว่าอะไรยังไง
ซึ่งจริงๆการที่คนดูรู้ว่าเราจะเป็นยังไงเนี่ยครับจริงๆมันไม่ได้ผมไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่า เราเลือกที่เรามาสร้างมันขึ้นมาใหม่ในแบบของภาพยนตร์นี้อยู่แล้วเราแบบแค่คือเรื่องราวนะคือพล็อตของมันแต่ทีเนี้ยเรามาเขย่าใหม่ สร้างความรู้สึกของตัวละครให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าแต่ละคนเขามีเป้าหมายอะไรแล้วก็สุดท้ายเขาจะเจออะไรผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันน่าสนใจกว่าเดิม
สุดท้ายแล้วที่พี่นุ่นฝาก100 ล้านนี่น่าจะเกินจริง น่าจะเร็วด้วย
สาธุสาธุ นานๆจะเล่นหนังทีมาดูหน่อยนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราเราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยช่วยแชร์เรื่องราวของสุสานคนเป็นในเวอร์ชันของภาพยนตร์ก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตามจะได้มาดูว่ารสชาติของความเป็นสุสานคนเป็นในแบบนี้จะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะ วันที่ 24 เมษายนค่ะ
โอเคครับงั้นจบพร้อมกันค่ะขอบคุณ
ฝั่งนี้มาการบอกว่าร่วมกับหล่อมาก
โอ้ คนไหน
ขอบคุณครับ
จับเล่นเองอ่ะ
ได้ครับ
ไม่เล่นเอง
เล่นเอง
เดี๋ยวพี่ชีวันนี้ขอแล้วครับ
เรา
เท่าไหร่
<laughs>